สวัสดีครับ วันนี้ JIROJ STUDIO ลาดพร้าว สี่สิบสอง นะครับ จะมาเสนอ แนะนำสตูดิโอให้เช่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
เราไม่หันเราไม่ได้
สตูเรา
ไม่ได้หัน
ขนาด ยาว สิบเอ็ด เมตรครับ กว้าง สี่ เมตร ห้าสิบ สูง สาม เมตร ห้าสิบ ฉากขาวตัวนี้จะเป็นฉากขาวไซโครามานะครับ ก็จะเป็นโค้งรอบ สาม ด้านนะครับ แล้วก็จะมีไฟสำหรับไฟแฟลชสตูดิโอให้
กล้องไหม
สาม ตัวนะครับ พร้อม softbox
อย่าไปเยอะ
สาม ตัวเลยครับ แล้วก็จะมีสำหรับใครที่จะถ่ายงานวิดีโอเล็กๆ ก็จะมีไฟต่อเนื่องให้อีก สาม ตัว เหมือนในในคลิปเนี่ยครับ จะเป็น เป็น softbox ตัวเล็ก เป็นไฟต่อเนื่องให้ สาม ตัวไว้ถ่ายงาน วิดีโอไว้สัมภาษณ์เล็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้จะเป็น พ่อลูกนะครับ มาถ่ายแนว พ่อลูกทำโปรไฟล์น่ารักน่ารักสำหรับครอบครัวนะครับ ซึ่งใครๆที่ดูแล้วเนี่ยอยากจะมาถ่าย ก็ได้นะครับ ค่าเช่าสตูเรา เพียงชั่วโมงละ ห้าร้อย บาทนะครับ อยู่ที่ลาดพร้าว สี่สิบสอง ห้าร้อย บาทนี่ก็จะมี ในห้องก็จะมีห้องน้องห้องน้ำมีแอร์มีอุปกรณ์ไฟให้หมดนะครับ เอาช่างภาพเอากล้องเอาเมมมา ถ่ายได้เลยนะครับ ส่วนใครจะเอาช่างภาพของสตูก็ มีค่าบริการช่างภาพชั่วโมงละ ห้าร้อย บาท นะครับ จะถ่ายภาพกี่รูปกี่ช็อตก็เสร็จงานเอาแฟลชไดรฟ์มาเซฟรูปกลับไปได้ทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้ครับก็ถ่ายกันไปเรื่อยๆ อันนี้เป็นลูกค้ามาเช่าสตูนะครับ ก็จะเป็นงานถ่ายโปรฟงโปรไฟล์ <coughs> อะไรพวกนี้ครับ ที่นี่ก็จะมีกลุ่มลูกค้าเกือบทุกแบบเลยนะครับ จะมีการมาถ่ายเด็ก หรือจะถ่ายเป็นเสื้อผ้าแฟชั่น ถ่ายสินค้านะครับ ถ่ายกลุ่ม เอส เอ็ม อี นะครับ ถ่ายพนักงานถ่ายผู้บริหาร ถ่ายผลิตภัณฑ์ ถ่ายพรีเวดดิ้ง ถ่ายรับปริญญา ถ่ายชุดฟอร์มเครื่องแบบนะครับ ถ่ายรูปข้าราชการ ถ่ายรูปครอบครัว ถ่ายรูปหมาแมว มีครบทั้งหมดนะครับ หรือจะมีมาถ่ายวิดีโอไลฟ์สดก็มี แล้วแต่ความเหมาะสมของลูกค้าที่จะใช้สตูนะครับ <coughs> จะเป็นนักศึกษามาถ่ายงานทีซีส่งอาจารย์ หรือจะมาถ่ายเป็นแนวนักศึกษากลุ่ม เรียนพวกแฟชั่นแฟชั่นมาออกแบบดีไซน์ ชุดนะครับ ก็มาถ่ายงานถ่ายเป็นพอร์ตโปรไฟล์เอาไปส่งงานอาจารย์ นะครับ ใครๆที่เห็นคลิปนี้แล้วสนใจที่จะเช่าสตูดิโอนะครับ อยู่ที่ลาดพร้าว สี่สิบสอง JIROJ STUDIO นะครับ บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มาตอนไหนก็ใช้ได้ตอนนั้นนะครับ เปิดรับตลอดนะครับ ติดต่อทางเบอร์โทรศัพท์เบอร์ ศูนย์ แปด หก เจ็ด แปด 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 หก เจ็ด แปด นะครับ เป็นทั้งเบอร์โทรศัพท์ เป็นทั้ง ไลน์ นะครับ เบอร์ ไลน์ ไอ ดี ก็เบอร์นี้เลย ถ้าใครสนใจจะมาจองมาเช่าสตู ก็ติดต่อกันเข้ามานะครับ เรายินดีให้บริการนะครับ JIROJ STUDIO จำไว้เลยครับ หรือจะไป search ใน Facebook ในเพจ Facebook ก็ได้ครับ J I R O J JIROJ STUDIO นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เห็นคลิปนี้ก็ช่วยฝากกัน กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เผื่อมีใครสนใจจะมาใช้บริการจะได้กดติดตามกันไว้ เผื่อมีคลิปหน้าก็จะได้นำเสนอให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกนะครับ ว่ามีงานอะไรกันมั่ง จะมีพรีเวดดิ้ง จะมีบางทีก็มีถ่ายคุณแม่ท้อง หรือมาถ่ายครอบครัวพ่อแม่ลูก ถ่ายชุดเครื่องแบบ มากันได้ทั้งหมดนะครับ ถ่ายน้องๆเรียนจบเดี๋ยวนี้เลิก เดี๋ยวนี้ไม่มี friendship แล้วนะครับ เขาใช้ถ่ายรูปกันแทน friendship ก็รวมกลุ่มเพื่อนๆเรียนจบ รักกันสนิทกันก็มาถ่ายรูปรวมกัน เตรียม prop เพิ่มมากันเต็มนะครับ โอเคครับ คลิปนี้จบลงเพียงแค่นี้ก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกคนครับ สวัสดีครับ